ก็คืออันนี้เป็นผมยกตัวอย่างว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง ผู้หญิงคนนี้ตอนนั้นเขาก็น่าจะยังเรียนอยู่มหาลัยแล้วปกติแล้วครับพอเรียนถึงมหาลัยก็จะหางานเสริมทำแล้วพอดูแบบหลายๆคนก็เอ้ยมีไปเป็นเด็กเสิร์ฟบ้างมีไปเป็น พนักงาน ร้านสะดวกซื้อหรือว่าแบบใดๆก็ตามแต่เขารู้สึกว่าตัวเขาอะอยากทำงานนะแต่ไม่อยากเหนื่อยตอนนั้นก็เหมือนกับปรึกษาแก๊งเพื่อนๆนะแล้วเขาจะมีแก๊งเพื่อนๆสาวๆอะครับแล้วก็มีเพื่อนสาวคนหนึ่งก็แนะนำมาบอกว่าเนี่ยผู้หญิงอย่างเราอะเราได้เปรียบนะ
อ่า
มันมีงานที่เราไม่ต้องเหนื่อยมาก แต่ค่าตอบแทนดีเยี่ยม
ว้าวน่า
ตอนแรกเขาก็
อืม
สนใจ
เขาหน้าเฮ้ยงานอะไรอย่าบอกนะแบบไม่เอาเป็นแบบเด็กดิ้งอะไรเงี้ยไม่เอานะอะไรเงี้ย
เออไม่เอาแบบเทาๆเราไม่ไหว
ไม่เอาแบบเทาๆบอกโอ้โหอันนี้ขาวสะอาดล้วนแค่ลงทะเบียนกับแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง
อื้อหือมาเป็นคอลเซ็นเตอร์เลย
นี่ ทุกอย่างจะเป็นไปตามระบบระเบียบ
ครับ
เขาก็เลยแนะนำมาบอกว่าเนี่ยแอปเนี้ยมันจะไม่ใช่เหมือนแอปหาคู่แต่มันจะเป็นแอปที่คนที่ใช้อะครับเขาจะเลือกว่าเขาอยากเดทกับใคร
อื
อารมณ์เป็นเหมือนแฟนเช่าเลยครับ
ม อืม
ก็คือดูโปรไฟล์ส่องโปรไฟล์แล้วก็จะมีรีวิวมีดาวของแต่ละคนครับว่าแบบเฮ้ยคนนี้ที่แบบ เหมือนคนนี้พูดเก่งคนนี้เอาใจเก่ง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เราก็จะมารีวิวในแอปอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เหมือนกับว่าแบบหลากคนหลากสไตล์ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นเหมือนกับสาวเปรี้ยวนิดนึงก็จะมีความแบบย้อมผมทองทองทำเล็บยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนก็บอกเฮ้ยลองไปสมัครดูเนี่ยเอาวะลองลงทะเบียนดูก็ลงทะเบียนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแล้วเขาก็เหมือนกับไถแอปเล่นดูเนาะ
ครับ อืมอืม
ตัวเขาก็ใส่ไปเลยว่าเขาเนี่ย ไม่ได้เอาใจเก่งแต่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยู่ด้วยแล้วน่าจะสนุก
อืม
เพราะเราเป็นสาวลุยๆคุยง่าย ใส่ลงไปในโปรไฟล์แล้วคิดว่าสาวแก้วเขาจะเรียกกันสาวแก้วเนาะภาษาญี่ปุ่นสาวแก้วอย่างเขาเนี่ยมันไม่มีใครที่อยู่ในแอปเนี่ยเป็นแบบเขาแน่นอน
อ๋อโอเคตัวเองโดดเด่นทางนี้
โดดเด่น ลงไปปุ๊บเหลือเชื่อโอ้เหลือเชื่อประมาณ3วันมีงานเข้ามา เป็นงานเด้งมาแล้วเขาอ่ะมีสิทธิ์ที่จะรับหรือไม่รับก็ได้
ครับ
อืม
เพราะว่าเหมือนกับตัวลูกค้าเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์ระดับหนึ่งว่าเป็นลูกค้าระดับไหนเหมือนกับลูกค้า VIP ลูกค้าอะไรในระบบแอปของเขานะแล้วก็เห็นว่าลูกค้าคนนี้ก็ดูเป็นลูกค้าที่มีโปรไฟล์ที่ดีเอาวะลองกดรับดูซึ่งพอรับเขาไม่เห็นนะเขาจะไม่เห็นหน้าตาลูกค้าว่าเป็นยังไงพอกดรับปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าแชทส่วนตัวทีนี้ก็จะสามารถคุยกันได้ผ่านแอปแล้วก็นัดแนะวันที่สถานที่คุยกันตกลงกันเรื่องเวลาซึ่งคนนี้เขา book มาตอนนั้นเขา book มาครึ่งวัน ซึ่งครึ่งวันก็ราคาหนึ่งเต็มวันก็จะราคาหนึ่งโอเคครึ่งวัน
อืม อืม
book มาเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเจอที่สถานีก็คุยกันรออยู่ตรงนี้นะใส่ชุดสีนี้ประมาณนี้เขาก็มาแล้วก็เห็นว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับหน้าตาแบบเหมือนเด็กเนิร์ดเลยครับก็คือแบบแต่ผมก็จะยาวๆหน่อยใส่แว่นแล้วก็จะดูแบบไม่สู้ตา
อืม
อื ม
เวลาคุยกันก็จะไม่มี eye contact กันไม่มีอะไรกันแล้วก็เจียมเจียมว่าครับ
อ่า อารมณ์เด็กเนิร์ดของประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับคือแบบครับครับแบบใส่เสื้อเชิ้ตเอาเสื้อใส่กางเกงแล้วก็แบบสะพายกระเป๋าแบบ
อ่า
เก่งๆอ่ะตัวเก่งๆ
ติดติดติดหน่อยเออ
ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เขาก็เห็นว่าแบบโอ้ยเด็กเนิร์ดนี่ น่าจะเป็นคนที่เขาอยากจะคุยด้วยแต่คงไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรละมั้งอะไรน่าจะสื่อสารไม่ดี first impression ของเขานะ
อ่าอ่าอ่า
งานถนัดเขาชอบโม้อยู่แล้วชอบคุยอยู่แล้ว
อืม
สวัสดีเป็นไงบ้างไงมายังไงวันนี้กินอะไรไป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 ก็คุยกันแล้วก็คือเด็กคนเนี้ยครับเขาก็เหมือนกับแบบแนะนำตัวคือเขาอายุน้อยกว่าคือมหาลัยเหมือนกัน แต่เด็กผู้ชายคนนี้คืออายุน้อยกว่าเขานิดนึง อ๋อรุ่นเดียวกันเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องใช้คำสุภาพก็ได้คุยกันเป็นภาษาแบบภาษาเพื่อนกันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนั้นก็ไปกินข้าวไปกินข้าวเสร็จปุ๊บก็ไปคาเฟ่ไปคาเฟ่เสร็จปุ๊บก็ไปเดินเล่นกันต่อแป๊บแป๊บก็หมดครับ
อืม
เขาคุยกันเมาส์มอยไปเรื่อยแล้วเด็กขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากแล้วเขาก็แบบยิ้ม happy วันนั้นก็ไป สักพักหนึ่งแอปก็เด้งขึ้นมารีวิว5ดาวเต็ม
โอ้โห
จากคนนี้เหรอคะ
จากคนนี้
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกับว่าก็มี income เข้ามาเนาะเหมือนกับมันก็จะเป็น point ซึ่ง point เนี่ย บริษัทก็จะส่งเหมือนกับส่งแลกเป็นเงินมา
อ๋อ
ซึ่งวันนั้นเขาน่าจะได้ประมาณสักอาจจะประมาณสัก 6,000 บาท
อื
อืมกับการบริการ
ม
กับ
ครึ่งวัน
ครึ่งวันไม่ได้ทำอะไรเลยข้าวก็กินฟรี
โอ
เออ
กาแฟก็ดื่มฟรี
้
แต่มันเป็นเรื่องของความการบริการให้ความสุขทางใจ
ใช่ครับ
เออเออ
อ่า
เนื้อตัวแทบไม่ได้แตะ
อืม
โอ้ดีดีจังเลยเขาก็คิดว่าเออดีดีดีโอเค happy มากตอนนั้นแบบเออสบายละ แต่ทีนี้เนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันก็มี booking เข้ามาซึ่ง booking เข้ามาเนี่ยมันเป็น booking คนเดิมครับ
ติดใจ
ติดใจคนนี้ติดใจอ่ะทีนี้เต็มวันเลย
อืม
โอเคถ้าคนเดิมก็คุยง่ายหน่อย
อ่า
เจอปุ๊บเราก็เชื่อมต่อบทสนทนาได้เลย ก็เจอกันแล้วก็คุยกันซึ่งวันนั้นเขาก็เหมือนค่อยๆพูดมากขึ้นเด็กผู้ชายคนนี้แล้วก็ค่อยๆพูดยอมเปิดใจว่าแบบเออผมเป็นคนชอบกินอันนี้ครับเฮ้ยอันนั้นดูดีจังเลยครับแล้วตอนจะจากกันนะครับผู้เด็กผู้ชายคนนี้ก็บอกจะเป็นอะไรไหมครับถ้ารอบหน้าผมจะ book คุณอีก โอ้ได้ที่ดีเลยยินดีมากๆเลยถ้าเธอ happy เรายังไงเรา happy อยู่แล้ว แล้วเขาเป็นผู้หญิงที่แบบถ้าสนิทกันในระดับหนึ่งเขาจะเริ่มมี body contact นิดหน่อยก็คือ
แต่ตัวเหรอ
เวลาพูดจะแตะตัว
อ๋อ
พอกุ้มกิ่มฝั่งผู้หญิงนะครับพอจับปุ๊บผู้ชายก็จะสะดุ้งนิดนึงแล้วก็แบบจะเขินจะดีเป็น tactic ครับมันเป็น
เออ
tactic แบบคุยไปจับไหล่ไปอะไรเงี้ยก็โอ้ยดีดี ขอรบกวนอีกอย่างหนึ่งถ้ารอบหน้าถ้าผมเอาของมาให้จะได้ไหมครับเป็นของขวัญ
นี่ เริ่มติดใจละ
โอ้ได้สิดีเลยวันนั้นเต็มวันมีแถมเขาเรียกว่าเหมือนมีโบนัสให้อีกโอ้รับฉ่
อืม
เออ
ำรับฉ่ำเลยวันนั้นแล้วก็ไม่กี่วันต่อมา booking ของผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาอีกวันนี้ที่เจอกันเนี่ยมือเขาอะแปลกครับมือของผู้ชายคนนั้นเพราะมือของผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันถูกพันด้วยปัตเตอร์ <coughs> อะไรแบบเต็มมือเลยครับ โอ้ยมือไปโดนอะไรมา อ๋ออันนี้แหละครับโอ้มันดูน่าเกลียดใช่ไหมครับไม่อยากให้ดูเลยครับแต่นี่ ผมทำอันนี้มาให้คุณครับเขาก็ยื่นมาสิ่งที่ยื่นมาเป็นตุ๊กตาครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยผมตั้งใจมากเลยหลายวันผมถักตุ๊กตาไม่เป็นผมเลยไปถักตุ๊กตามา ผมอยากให้คุณได้รับไว้ครับ
อือหือ
โอ้ในใจก็ปลื้มเดี๋ยวโอ้โหเด็กผู้ชายคนนี้มันมีแรงกล้า
เออ
<laughs> เรียกว่าแบบ โอ้เขาน่าจะชอบเรามากๆแน่เลยถึงกับขั้นแบบ handmade ตุ๊กตามาน่าจะไม่เคยถักเลยโดนเข็มจิ้มเลือดไหลอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ให้เขาก็รับไว้โอ้ขอบคุณมากเลยโอ้ยดีใจซึ่งวันนั้นก็เดทกันปกติเขาบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าผมเอาของมาให้ใหม่นะครับ
อืม
ทีนี้ พอรอบต่อไปเนี่ยเขาก็มาอีก แต่ทีนี้เนี่ยรอบนี้ที่เขามาเนี่ย ผู้ชายเขาไม่พูดเลยไม่พูดไม่จาเลยแล้วก้มหน้าแล้วเวลาพูดผู้ชายคนนี้เขาปิดปาก เอ้ยเป็นอะไรทำไมถึงปิดปากต้องป้องปากเวลาพูดนะไม่พูดแบบปกติก็ได้นี่เราเจอกันมาตั้งหลายครั้งแล้วแบบอ๋อนี่นึงพอดีผมเกิดอุบัติเหตุครับ แล้วทำไมสำเนียงพูดถึงแปลกๆอ๋อไม่มีอะไรจริงๆครับแล้วเขาเห็นแวบหนึ่งเห็นว่าฟันมันหายไปครับ
อืม
ฟันของผู้ชายคนนี้หายไป อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนี่วันนี้ผมเอาของมาให้ครับก็เป็นตุ๊กตาอีกตัวนึง เขาก็รับไว้ ซึ่งมันยังแค่ตังหงิดตังหงิดใจครับมันยังแค่ตังหงิดตังหงิดใจก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้ววันนั้นเนี่ยเขามากลับมาที่บ้านเขารู้สึกป่วยรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกแบบ มันเหมือนจะไม่สบายอะครับร่างกายมันไม่ค่อยปกติเอ้ยทำไมนะนอนไม่ค่อยหลับ จนกระทั่ง booking ก็เข้ามาอีก ทีนี้รอบนี้ก็ไปเจอ ผู้ชายคนนี้บอกว่า รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะเจอคุณได้แล้วครับพอดีผมไม่มีตังค์แล้วครับ
อือหือ
โอ้ก็หลายวันติดกันแล้วอะเนาะ
อ๋อ ใช่มันหลายวันติดกันอะไรเงี้ยครับแต่นี่คือของสุดท้ายที่ผมอยากเอาให้คุณครับซึ่งรอบนี้ที่เจอผู้ชายนี่คือแบบผมนี่คือเกรียนมาเลยเหมือนอยู่ดีๆไปตัดผมมา
เออ เออ
แว่นตาหน้าฟันไม่มีมือยังแบบพันอะไรเหมือนเดิมร่างกายมี
ยิ่งเจอยิ่งเละอย่างเงี้ยเหรอ
บาดแผลยิ่งเจอยิ่งเละครับ แล้วตุ๊กตารอบนี้เขาให้มาเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเราก็เหมือนไม่ค่อยจะสบายเลยคือยังไงเราก็น่าจะพักงานไปสักพักนึงแหละยังไงไว้โอกาสหน้าไว้มาเจอกันใหม่นะ
อืม
เขารับมาเสร็จปุ๊บวันนั้นป่วยหนักเลยครับแล้วไม่หาย นอนไปกี่ตื่นก็ไม่หายมันรู้สึกมันเหมือนมีคนมองรู้สึกแบบมันเหมือนมีสายตาจับจ้องมันนอนไม่หลับเลยครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนวันนั้นไปมหาลัยก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยเป็นไงทำไมแบบหน้าซีดเลยเมคอัพไม่ได้แต่งแต่แบบใต้ตาค้ำปากซีดเหมือนคนเป็นโรคเลยเขาบอก เนี่ยไปเจออันนี้มาแล้วก็แบบลูกค้าก็แปลกๆแต่ก็น่าจะคิดว่าคงไม่สบายธรรมดาแหละ หรอแต่เราว่าของเองมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะ ลองกลับบ้านไปดูไปได้ไปรับของไปรับอะไรของใครมาหรือเปล่า
อืม
ไปเช็คดูดีๆนะของพวกเนี้ยคือปกติแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นกฎของบริษัทหรอกแต่ถ้าเป็นเราอ่ะ เราก็ไม่ค่อยอยากรับของจากลูกค้าเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าจะให้อะไรเรา
อืม
มันเพื่อความปลอดภัยเองลองกลับไปเช็คดูนะเขาก็รู้สึกขนลุกแปลกๆเนาะ กลับถึงบ้านเปิดห้องดูเห็นตุ๊กตา3ตัวนั่งเรียงกันตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ ทุกตัวจ้องหน้าไปที่เขา เอาวะจับตัวแรกค่อยๆแกะค่อยๆแกะก็เห็นว่ามันก็เป็นนุ่นปกติครับ แต่ที่มันไม่ปกติเนี่ยคือมันเหมือน มันมีอะไรน้ำตาลน้ำตาลอยู่ข้างใน
อ่า
ซึ่งพอมองดูแล้วครับ มันเหมือนมันเป็นหนังของคนนะครับ
อ
ที่มันลอกออีกมาจากนิ้วครับมันมีลายนิ้วมือมีอะไรเงี้ยครับมันลอกถูกลอกมีหนังแล้วก็มีเล็บของคนนะอยู่ข้างในตุ๊กตาตัวแรก
อ่า อื
อ่า
ม
ประจวบเหมาะกับย้อนกลับไปไทม์ไลน์คือ
ครั้งแรกมือเขาที่ถลอกนะ
มือถลอก เอ
ครับ
อมือเป็นแผล
มันไม่ได้มีแค่หนังนะแต่มันมีเล็บด้วยครับ ท
อืมั้
งเล็บเลยครับ ดูอันที่สองมันมีฟันครับ
โอ้แล้วตัวใหญ่ตัวสุดท้าย
มันมีฟันของคนมีอะไรตัวใหญ่ตัวสุดท้ายอ่ะ คือโอเค คงพอนึกได้ว่ามันน่าจะมีผมใช่ไหมครับ
ผม อืม
แต่ตัวนี้มันหนักเป็นพิเศษครับแล้วมันเหม็นด้วยครับ เขาก็เลยค่อยๆแกะมาแล้วพอเห็นคือเขากรี๊ดเลยเพราะว่า มันเป็นศพของสัตว์ชนิดเล็กครับ เป็นน่าจะเป็นแมวเนี่ยนะครับ
ศพแมวอะ
เป็นศพแมวครับที่น่าจะถูกลอกขนออกมาครับแล้วตามตัวของแมวนี่คือแปะด้วยผมของเขาอะไรเงี้ย
อืม
หวาย
วายทำของอะ
แล้วลูกตาของแมวครับ
ทำไมอ่ะ
มันตรงอยู่กับลูกตาของน่าจะเป็นตุ๊กตาหมีเนาะ
อี
ซึ่งในลูกตาแมวเนี่ย มันมีกล้องครับ
โอ้โหเป็นโรคจิต
โอ้โห
อืมมีกล้อง
อยู่ข้างในลูกตาของศพแมวอีกทีนึง
โหดโหดว่ะ
คือไม่รู้ว่าที่รู้สึกป่วยรู้สึกแปลกคือโดนของหรือ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา มันสัมผัสได้ด้วยสัญชาตญาณว่าเราโดนมองอยู่โดยที่แบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีคนที่เฝ้ามองเขาอยู่จริงๆในห้องเนี่ยบนหัวเตียง
อื
อืมคลั่งเป็นพวกคลั่งไง
ม
ใช่ครับ
อืมน่ากลัวว่ะ
โคตรจิตเลยอ่ะเนาะ
เรื่องก็ประมาณนี้
เออแต่ตอนแรกแบบว่าลองแบบเดาเล่นๆว่าเอ๊ะหรือว่าเขาอาจจะไปโดนยอมโดนต่อยเพื่อแลกเงินมา
อ๋อ
เช่าแฟนเช่าอะไรคิดเป็นแนวนั้นมากกว่าไม่คิดว่าแบบ
อืม นะ
อ๋อ
จะถอดเล็บถอดฟันมาใส่
นี่พยายามวิเคราะห์นะว่าถ้าเกิดเป็นมุมของคนโรคจิตคนหนึ่งอะก็คืออยากจะใกล้ชิดผู้หญิงคนนี้
ฮะ ฮะ
โดยที่ตัวเองไม่สามารถเข้าไปได้แต่พยายามจะเอาความเป็นเราเข้าไปใกล้ที่สุด
อืม อืม
เออนะก็เลยเอาเนื้อหนังเอาฟันอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็น
อืม
ในญี่ปุ่นเขามีไหมการทำของอะไร
โอ้โห จริงๆมีครับญี่ปุ่นเนี่ยทำของจริงอันนี้ผมเล่าถือว่าเล่าเสริมไปเลยแล้วกันนะครับมัน
ได้ค่ะ
ครับครับ
เป็นเรื่องของอันนี้มันเราเป็นฝั่งผู้ชายบ้างครับ
อืม
เพราะอันนี้คือฝั่งผู้หญิงเนาะฝั่งผู้หญิงเราก็จะแบบเจอจิตจิตที่มันเป็นจิตจิตอีกประเภทหนึ่งแต่ถ้าในมุมผู้ชายที่เจอผู้หญิงจิตจิตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออเออเป็นยังไงอะ
อืม อันนี้คือฝั่งแบบเหมือนผู้ใช้บริการอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าเป็นผู้ชายที่ทำงานแบบนี้เหมือนกัน
เป็นผู้ชายที่ไม่ได้เชิงว่าทำงานแบบนี้ครับแต่เป็นเหมือนแบบเป็นผู้ชายที่ซิ่งแล้วกันครับ
อื
<laughs> ผู้ชายวัยซิ่งเนี่ยครับ
ม
ผู้ชายวัยซิ่งแล้วเจอผู้หญิงทำของเนี่ยเหรอ
อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืมอืม
อืมอืม
เป็นผู้ชายวัยซิ่งแล้วก็
อืม
คือผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นคนที่ช่ำชองอยู่พอตัว
ค่ะ
<laughs> แล้วก็จะมีสาวสาวเยอะแล้วก็เขาบอกว่าคือปัจจุบันเนี่ย เหมือนกับว่าอันนี้เป็นบทเรียนแล้วกันที่เขาน่าจะได้เจอแล้วมันเป็นบทเรียนที่ค่อนข้างราคาแพงสำหรับเขาเลยคือมันหลอนไปตลอดชีวิตทำให้รู้สึกว่า เขาไม่อยากคบกับผู้หญิงเลยด้วยซ้
โอ
อื้ ม
ำแล้วทีนี้เนี่ยตอนสมัย มหาลัยเนี่ยครับก็คือเขาเกี้ยวพาราสีเยอะแยะมากมายจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเหมือนกับไปเจอเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมึง เผาๆได้นะ มึงโตแล้วกูเห็นแบบกูเนี่ยไม่อยากเป็นที่ปรึกษาของคนที่อกหักมาจากมึง
อืมอืม โอ
อื้ ม
ซึ่งตัวเขาแบบหรอเฮ้ยกูขอโทษว่ะมันช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะ มัน ผมหน้าตาดีอ่ะเพื่อน
อืมอืม
บอกโอ้ยมึงกูเนี่ยกูจริงจังนะเว้ยว่าแบบมึงไปทำใครเขาเสียใจเยอะมึงระวังนะอย่างน้อยผู้หญิงมันน่ากลัวมึงไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาล้างแค้นมึงวันไหนอนาคตไปมึงเจออะไรสมมติว่ามึงไปสมัครงานแล้วที่บริษัทไอ้ผู้หญิงที่มึงเคยทิ้งไปดันเป็นเจ้าของบริษัทขึ้นมาอ้าวทีนี้มึงโดนกลั่นแกล้งแน่นอน
อืม
มันจะมาในรูปแบบไหนเราไม่รู้เลยนะ
ครับ
เบาๆไว้โอ้ได้เบาๆเบาๆวะแต่ทีนี้เนี่ย มันก็ไม่หยุดเนาะด้วยความที่มันเป็นนิสัยของเขาอะเขาจะชอบเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆแล้ว วันหนึ่งเขาก็ไปนึกคึ้มเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแบบนั่งเงียบๆเป็นหนอนหนังสืออะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แบบเฮ้ย หนอนหนังสือว่ะดีว่ะถ้าเราจีบเขาติดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ
อืม อ
อื
ื
ก็
ม
ม
ค่อยๆไปโปรยเสน่ห์ค่อยๆไปโปรยเสน่ห์ผู้หญิงคนนี้จีบยากมากเพราะเขาไม่สนใจครับเขาไม่สนใจผู้ชายเขาไม่สนใจอะไรเลยแต่เขาก็แบบใช้ทุกวิถีทางว่าแบบไปทำตัวเป็นแบบอยากไปอ่านหนังสือด้วย
ค่ะ
แล้วไปไปมาเลยกลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยติดผู้หญิง แบบเหมือนติดอ่านหนังสือติดอะไรแล้วผู้หญิงก็น่าจะเห็นความพยายามเขามันก็หลายเดือนแล้วเนาะ ผู้หญิงก็เลยเหมือนค่อยๆเปิดใจค่อยๆเปิดใจ ทีนี้เข้าเกมละ
อ่า
ก็เลย มีความสัมพันธ์แบบชายหญิงกันแต่ทีนี้พอมีความสัมพันธ์แบบชายหญิงกันแล้วเนี่ยไม่นานเขาก็เบื่อผู้หญิงก็ตามง้อตามตื้อเขาก็แบบเอ้ยไม่ว่างเดี๋ยวอย่างงู้นเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนั้นเริ่มมีข้ออ้างต่างๆนานามาเยอะขึ้นเรื่อยๆเขาแบบเอ้ย รำคาญเว้ยมันจะไปที่ไหนก็ไปไปอยากเลิก
อืม
ผู้หญิงก็บอกไม่เอาไม่เลิกได้ไหมขอโอกาสหน่อยแบบเอ้ยขอร้องเถอะฟังเถอะไม่เอา อยากเลิกว่ะ ไม่โอเคละเราเบื่อละ เราไม่ได้รักเธอแล้ว
อืม
ผู้หญิงเขาบอกนะอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะมาคุยกันหน่อยซึ่งเขาก็รำคาญเนาะ
ครับ
ก็เลย เหมือนกับว่าตอนนั้นก็เดินออกมาเลยกลับมาที่ห้องซึ่งกลับมาที่ห้องเนี่ยข้อความก็ยังรัวมาเขาก็บล็อกข้อความ โทรศัพท์ก็โทรเข้ามาเขาก็บล็อกเบอร์โทรทีนี้มันเริ่มมาในรูปแบบจดหมายครับ จดหมายสอดเข้าไปบอกว่าเราขอโทษนะเราขอโทษจริงๆซึ่งผู้ชายก็แบบไม่ได้สนใจฉีกจดหมายทิ้งเพราะตอนที่คบกันผู้หญิงก็มาที่ห้องของผู้ชายนะผู้ชายเขาก็อยู่หอเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยครับจนกระทั่ง ก็มีเสียงเคาะประตูครับปึ้ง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  เขาก็แบบ ใครวะส่องที่ตาแมวเห็นผู้หญิงก็ยืนแต่แบบหน้ามันซีดซูบซูบอะ ซูบแล้วก็แบบขอร้องเถอะขอเราให้โอกาสเราได้ไหมขอเข้าไปคุยด้วยนะขอร้องหน่อยขอเข้าไปหน่อยผู้ชายก็แบบ ไม่เอาเราไม่อยากคุยกับเธอแล้วอย่ามายุ่งปึ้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 งเริ่มเคาะหนักขึ้นบอกไม่เอาเขาบอกไม่เอาไงเดี๋ยวแจ้งตำรวจหรอกผู้หญิงเขาก็เหมือนหน้าจ่อยๆแล้วก็กลับไป
อืม
แต่หลังจากนั้นนะครับในจดหมายที่มันมาหย่อนมาหย่อนมาหย่อนของผู้หญิงทุกวันมันเริ่มมีอะไรแปลกๆปะปนเข้ามาครับตอนแรกๆเนี่ยก็เริ่มมีเศษอะไรบางอย่างที่มันเปื้อนเลือดเหมือนกับแบบเขาเขียนจดหมายมาแล้วมันเป็นรอยเลือดเหมือนเขียนด้วยเลือดด้วยมือที่เลอะหรือบาดเจ็บอะไรเงี้ยครับหยอดมา จนกระทั่งมันเริ่มมีเล็บเข้ามาเริ่มมีเส้นผมเข้ามาเริ่มมีอะไรบางอย่างเข้ามา มันพีคจนกระทั่ง มันไม่ได้มาเป็นซองครับมันเริ่มมาเป็นเหมือนกับกล่องขนาดเล็กนะครับที่มันสอดเข้ามา
อืม
อืม
ซึ่งไอ้กล่องขนาดเล็กที่มันสอดเข้ามาเนี่ยตอนที่เขาเปิดดูเขาเห็นเป็นก้อนเหมือนก้อนเนื้อครับ แต่ในจดหมายบอกว่าเนี่ย ลูกของเธอ
อ่า
โอ้โห สยองอะนะ
ตอนนั้นเขาแบบโอ้โหขนหัวลุกมากแล้วก็แบบเราจะต้องย้ายเลยต้องย้ายแล้วคืนนั้นอะที่สิ่งนี้มันสอดเข้ามาผู้หญิงก็มาทุบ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  ขอเราเข้าไปหน่อยนะเราขอเข้าไปหน่อยนะไม่เข้าไปงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปนะแล้วแบบมือผู้หญิงเขาก็ตะเกียกตะกายเพราะในห้องเนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์แบบเก่าเนอะข้างหน้ามันจะมีเหมือนกับที่สอดจดหมายครับ
อืม
แล้วก็ผู้หญิงก็ค่อยๆเหมือนเอามือเข้ามาแล้วเขาเห็นว่ามันมีเลือดอะครับไหลออกมาจากตรงซองที่มันยัดจดหมายข้างหน้าประตูห้องเขาครับเลือดมันไหลมันมีอะไรบางอย่างตกแล้วเขาเห็นว่า มันเป็นนิ้วอะครับ มันเป็นนิ้วมันเป็นเศษเนื้อที่มันค่อยๆตกค่อยๆตกค่อยๆตกเข้ามาเขารีบโทรแจ้งตำรวจกระทั่งมีตำรวจมารับเหมือนกับแบบตำรวจก็มาวุ่นวายใหญ่ผู้หญิงก็ตะโกนไม่เอากูจะเข้าไปกูจะเข้าไปหาเขากูจะเข้าไปหาเขาเราก็เลยได้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ครับ
ฮะ
เขาพยายามที่จะหักตัวเองหรือหักเนื้อตัวเองแล้วพยายามแบบ ปาดตัวเอง <coughs> เพื่อที่จะเข้าไปในห้องผู้ชาย
ทำทุกอย่างเพื่อ
ทีละนิดทีละนิดให้ตัวเองได้เข้าไปอยู่ในนั้นคือถ้าเขาไม่เรียกตำรวจนะครับเขาคงทำร้ายร่างกายตัวเองแล้ว ควักทุกอย่างเพื่อยัดเข้าไปในซองจดหมาย
หมายถึงว่าเขา <coughs> เฉือนนิ้วตัวเองแล้วก็ยัดค่อยๆยัดเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อทีละส่วน
ทีละส่วนนะครับ
อุ้ย
ค่อยๆปาด
คือทำให้ตัวเองเข้าไปให้ได้
ให้ตัวเองเข้าไปข้างในห้อง
ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม
โห
ดุดันมาก
ผู้หญิงก็โดนส่งไปเรื่องแบบบำบัดอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ตัวผู้ชายมันบอกว่าเนี่ยบทเรียนราคาแพง
โอ
เลยทำให้เขาแบบกลัวแล้วก็กลัวที่จะคุยกับผู้หญิง
้
ไม่กล้าจะไม่จริงใจ
ไม่กล้าจะไม่จริงใจกับใครเลย
โอ
อ้ืม
โคตรโหดเลยโหดตั้งแต่เอาลูกมาส่งแล้วอ่ะ
เออ นี่ไงอันนี้จริงๆมันเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้นะสำหรับชายเจ้าชู้ทั้งหลาย
อืม
อืม
ที่ไปล้อเล่นกับเรื่องของความรัก
อืม
จริงๆไม่ได้สอนแค่ผู้ชายสอนได้ทุกคน
อืม
อืม
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลยกดตรงนี้นะกดตรงนี้นะกดด้วยนะครับกด
ร วยเพีย ง
subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X